สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิลชาแนลกับนิคมสิพาพี่พาน้องมากินก้อยขนมจีนกุ้งสุกจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า เบิ่งดูจ้า แกล้มแคบหมูกรอบๆ เด้อจ้าพี่น้อง เส้นขนมจีนเหนียวนุ่มจ้าพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้า ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลกับนิคมแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มาจ้า มาแซ่บๆ นำกัน เชิญจ้า อันนิคมเพิ่นใส่มือ แอปเปิลก็สิใส่ <laughs> เอาเลยค่ะ ใส่อันนี้ก่อนเจ้าของ วางอันนั้นก่อนก็ได้จ้ะ สองมือจ้ะ แบบว่าวางอันจังซี้จ้า แล้วเราค่อยอันนี้ เออ เอา <laughs> ใส่มือบ่ บ่ใส่ส้อม อ่ะ ใส่หยังก็ใส่โลด มะระขี้นกจ้ะพี่น้อง ลวกกุ้งไว้ มดไปขึ้นเนาะ
ครับ
หลาย เต็มอยู่บ่
ครับ เต็มกะละมังอยู่ครับ
มดหลายหลายจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งลวกก็มีจ้ะ ผักกันจองลวกก็มี เดี๋ยวพี่น้องสิว่าถาด ถาดสูงปะ เจ้าของได้เขาจอดมาให้เขา พี่น้อง ปลาทู ปลาทูเฮ็ดจังซี่เลยจ้ะ มันก็แซ่บ อร่อยมาก ผักชีลาวก็มีจ้ะ นั่งฮอดขี้ดินเลยครับน้อง ย่านจะมดมาอีก เห็นบ่ ย่านมดมาเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บบ่ทุกคน
ปลาทูครับ แซ่บ กุ้งตัวนี้เด้งๆ
เจ้าของขอน้ำนะ มาละหน่อย ป้วนไปจะครับ จิบน้ำก่อนนะจ๊ะ อากาศมันร้อนจ้ะพี่น้อง ไก่แอปเปิลเสียตัวหนึ่งเหมือนกันพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาอันนี้บ่จ้ะ ไก่พันธุ์นั่นแหละจ้ะพี่น้อง ตอนนั้นก็แม่เสีย ผู้ใดมุมาลักเอาจ้ะพี่น้อง นึกว่าผู้ใดฆ่ามันบ่จ้ะ บ่เผ็ดเนาะ มื้อนี้เฮ็ดบ่เผ็ดเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพริกซอยหลายอยู่จ้ะ ม้วนใส่กับมะระจ้ะพี่น้อง มะระแก่ เจ้าของผักสลัด ทางบ้านนิคมก็ตายอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เนาะ ตายติดต่อกันสองศพแล้วจ้ะ เพิ่นเป็นศพที่สอง อันนี้นะเจ้าของละ เพิ่นป่วยจ้ะ เป็นโรคชรา ปลาทูเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บๆ เพิ่นก็เปิดเสียงเพลงดังครับ หมด ฮ้อน ฮ้อนจ้ะพี่น้อง อากาศฮ้อนอบอ้าวคักจ้ะพี่น้องเอ้ย บ้านผู้เพิ่นมีแอร์ เพิ่นก็สิเย็นสบายดีเนาะจ้ะ ผู้ใดเจ้าของ คือเป็นยังกึมจ้ะ แม่นบ่ แม่นบ่
บ่รู้คือกัน ความขึ้นนะครับ
นึกว่าพี่นาง พี่นางก็จะมาทางนี้ นี่จะกุ้ง เผ็ดอยู่ด้วยจ้ะ เนาะ ซดกินบักถั่วเนี่ยเธอ ขอโทษขออภัยจ้ะ มันเป็นรถเหยียบบ่เนาะ เนาะ เธอเนาะ บ่เห็นอีหลีเนาะ กุ้ง ตักน้ำก่อนนะเด้อจ้ะ ปลาทูมาละ แซ่บจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วเด้อจ้ะ เผ็ด เอาอีกเลยจ้ะ โอเคนะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมูมาม กินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิลชาแนลกับแม่คมก็ต้องขอโทษ ขออภัยพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอปเปิลชาแนลกับแม่คมก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า